แม่ แม่ แกอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่นี่ เรียกทำไม แม่ทำอะไร มาหาของให้หน่อยเร็ว หาไม่เห็นน่ะ รีบใช้ ได้ยินไหมเนี่ย เออ อะไร อุ้ยเดี๋ยวค่อยทำ ไปหากระดาษทิชชู่ให้ก่อนแล้วทิชชู่เปียกอะหาไม่เจอโหเก็บดีเกิน ลองหาก่อนสิหาดีหรือยัง โอ้โห ไม่เคยจะหา ถามก่อน ลองหาหรือยังก่อนจะถามน่ะ ไปหาให้ก่อน เก็บยังไงอะหาไม่เจอ ไปก่อนเร็ว หาอะไร เห็นหาอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ก็หาทิชชู่เปียกไงแม่ แล้วทำไมไม่รู้จะถามก่อนเราเออ มีอะไรก็ถามก่อนสิทำไมไม่ถามล่ะ ไม่ถามมันจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ตรงไหนอะ นี่ไง โอ้โห หาอะไรไม่เคยจะเห็น เป็นงูมันฉกตายไหมเนี่ย หาให้มันทั่วก่อนสิ เออ แล้วเนี่ยมันนั่งหา เดินหาทั่วบ้านทำไมไม่รู้จักถามล่ะว่ามันอยู่ตรงไหนอะถามก่อนสิ เออ เอ้า ก็บอกไปแล้ว หาว่าไม่ได้บอก ถางยาจนลืมเลยหรือไง